เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้วนี้เราอยู่กันในเกม A Universal Time หรือว่า เอ ยู ที นั่นเองนะครับ และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับเจ้าตัว EVENT HOLLOWEEN ของเกมนี้ที่หลาย ๆ คนรอกันผมบอกเลยว่า มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ แถมยังมีตัวมาใหม่ มี skin ใหม่ แล้วก็เปลี่ยน effect map ใหม่ทั้ง map โอ้โห คือแบบ สวยงามตะการตามากนะ ตรงนี้ผมชอบมาก ๆ เออ สวยจริงแต่แต่แต่ในกรณีที่ทุกคนเล่นไม่ไหวเล่นไม่สบายตาผมแนะนำนี่เลยไม่ใช่ออฟตัส <laughs> ไม่ใช่ออฟตัสนะครับเขาไม่ได้เข้ากูนี่ครับ มาที่ตรงรูปพระจันทร์ตรงนี้นะ แล้วกดปรับเป็นกลางวันได้อ่าสำหรับคนที่เล่น map กลางคืนไม่ไหวก็ปรับเป็นกลางวันได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ แต่ถ้าอยากจะเสพบรรยากาศอ่าก็นี่เลยนะจ๊ะอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำการสรุปทุกอย่างที่อัพเข้ามาวันนี้นะครับ แบบรวดเร็วทันใจไวๆให้โชคเลยนะ เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก
กล่องสุ่มซงจินูงบ ยี่สิบเก้า บาทได้รหัสเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูกันจะได้ไหม มีซงจินูจริงๆด้วยทุกคน งบ ยี่สิบเก้า บาท คุ้มมาก DZEEDSHOP มีไก่เพชร ไก่เวล เริ่มต้น สิบห้า บาท รวมถึงตัวรับอัปเดตใหม่ทุกตัว มีเพชรแบบเทรดเข้าตัวขายด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาเว็บ DZEEDSHOP ได้เลย ต้อง DZEEDSHOP เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ตัวหน้าเว็บแล้วนะครับ ที่เป็นสรุปอัปเดตทั้งหมดเลย จะเรียกว่ามาอ่านให้ฟังหรือมาสรุปคร่าวๆก็ได้นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ New Ability หรือว่าตัวใหม่นั่นเองนะครับ ชื่อว่าชิกิงามินะ หน้าตาจะประมาณนี้เลย อืม ค่อนข้างเท่นะ แอบแอบคล้ายๆ Stand อยู่นะครับ ต่อมานะครับ อัปเดตที่ สอง ก็คือ New Area นะครับ หรือว่า map ใหม่นะครับ จะเป็น map สำหรับทำอีเวนต์นี้เลยที่เอาไว้เก็บ candy กันก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ให้คุณไปตีมอนเพื่อเก็บ candy ไปแลกของ นะจ๊ะ ต่อมานะครับ main map นะครับ หรือว่าอ่าตัว map หลักก็คือตกแต่งเป็นธีม HOLLOWEEN นะครับผมต่อมาชิกิงามินะครับ เจ้าตัวชิกิงามิเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเหมือนเจ้าตัว Reaper หรือตัวเคียวในใครที่เล่นมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกอ่ะอ่าน้องผมบอกมาว่าเมื่อก่อน Reaper ก่อนที่จะมาเป็นเคียวเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้าตาแบบนี้ เออเหมือนเขาจะย้อนยุคอะไรกลับไปประมาณนั้น เห็นเขาว่ากันแบบนี้นะแต่ไม่รู้หรอกว่าเก่งไหมอันนี้ยังไม่ได้มา เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ ต่อมานะครับ New Event Halloween นี่เลยธีมหลักคอนเทนต์หลักของเรานะครับ ก็คือระบบเก็บ candy นะครับ เจ้าตัว Candy Bag เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ จะมี White Candy Green Candy และก็ Purple Candy นะครับ ตัวสีขาวจะให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยู อี หรือว่า ยี่สิบ อ่าขอเรียก ยี่สิบห้า บาทแล้วกัน ยี่สิบห้า บาทนะครับ สีเขียวจะให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และสีม่วงจะให้ชิ้นละ ห้าร้อย บาท ให้เรานำเจ้าตัว candy พวกนี้ครับ ไปขายและเอาเงินตัวนี้จะเป็นเงินเฉพาะอีเวนต์นี้เลยนะ ไปสุ่มเจ้าตัว skin ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นไง ง่ายๆนะไม่ยากนะครับ นี่เลย เราก็จะต้องไปเกาะใหม่เพื่อไปตีเจ้า เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับ ให้ drop candy นะ มอนทั่วไปธรรมดาไม่ drop นะครับ เราจะต้องไปตีบนเกาะนี้เท่านั้นนะฮะ ต่อมานะครับ เขาจะบอกว่า เอ็น พี ซี drop เนี่ยจะมีโอกาส drop สีเขียว ยี่สิบห้า แต่สีขาวเนี่ยคือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ต้องเป็นเกาะนั้นเท่านั้นนะครับผม ต่อมาครับ จะเป็นเจ้าตัว skin ใหม่ เออ skin ใหม่ เออลืมบอก ตัวนี้เป็นตัวสำหรับแลก candy นะ มันจะอยู่ใน main map เลยนะครับ แต่งตัวแบบนี้นะ ไปคุยเพื่อเอา candy ที่เก็บไปแลกเป็นเงินในเกม แล้วก็ไปสุ่มนะครับ นี่เลย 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 skin ใหม่ทั้ง เก้า ตัวนะครับ ก็จะมีเจ้า Five Nights at Freddy's นะครับ ตัวนี้เลยจะเป็นของ King Crimson นะครับ แล้วก็จะมีคุโรคาวิเท่อะดูแบบดู dark มากนะครับ ของใครวะคุโรคาตัวนี้ผมไม่รู้จักนะ ชื่อว่าไบโอเคเป็น feel แบบติดเชื้อนะครับ ซอมบี้ประมาณนั้นนะ แล้วก็ The World นะครับ ตัวจะเป็นสีดำนะ ต่อมาก็จะเป็น Star Platinum The World นะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็เคียวครับ Reaper Skin Halloween นะครับ เจ้าชิ้นนี้นี่ค่อนข้างพูดตามตรงนะ ฮิตมาก ผมเจอคนถือแอคในเซิร์ฟบ่อยมากนะครับ แล้วก็โกโจนะ โกโจดูเฉยๆมากเลยอะเออ ดูเฉยนะ แล้วก็อีกตัวจะเป็นอะไรนะ มันชื่ออะไรวะ อ่า ไอไอไอที่มันก๊อป skill ชาวบ้านเขาได้เออนะผมลืมชื่อนะ แล้วก็เป็นโกอ๋อโกโจมาสอง skin แล้วก็สุดท้ายจะเป็นยูจินะครับ เออ เป็นยูจิ อืม ก็ ที่ผมว้าวก็น่าจะมีแค่เจ้า Five Nights at Freddy กับเคียวนะ ส่วนตัวผมมองว่างั้น อ่ะไอไอมือนี้ด้วย แต่ผมไม่เคยเล่นตัวมันนะ เออนอกนั้นผมเคยเล่นแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดเนี่ยนะครับ จะเจอเป็น Old Halloween Skin will also return ด้วยนะครับ ก็คือ skin HOLLOWEEN เก่าๆของปีที่แล้วน่าจะเอาเข้ามาด้วยนะครับ ก็ไปสุ่มกันให้หนำใจไปเลยสำหรับใครที่ไม่ทันอีเวนท์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ see the Q effect อ่ามี Q effect ด้วยนะเออมี Q effect ให้ด้วยนะครับเออของอีเวนต์นี้นะ แล้วก็สุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วแหละนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวบอสใหม่นะ New Halloween Raid Boss ถึงจะดูน่ากลัวแบบนี้แต่ผมบอกเลยว่าบอสกากมาก <laughs> กากเลยใช้คำว่ากากเลยเลือดมีไม่เยอะด้วยนะครับ และเลือดอ่าแล้วไม่เก่งด้วยเลย <laughs> เออไม่เก่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีของ drop อะไรบ้างเนี่ยจะมี Purple Candy โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Green Candy เนี่ยโอกาส drop เก้าสิบ เลย แล้วก็ Cursed Apple โอกาสออก ห้าสิบ ห้าสิบ Cursed Apple เนี่ยเอาไว้ทำ quest เพื่อรับตัวใหม่ เดี๋ยวตรงนี้ผมทำคลิปแยกให้นะครับ แล้วก็ Grim Hollow Titan if you deal สิบเปอร์เซ็นต์ damage to the boss อ๋อเป็นฉายาครับ เขาบอกเป็นฉายาจะทำให้เราทำ damage กับบอสแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตามนั้นเลยนะ เออ อ่ะ แล้วก็เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับสำหรับเอาไว้วาร์ปไปเจ้าตัว map ใหม่นะ อ่ะแล้วนี่เจ้าตัวรับ quest ใหม่ โอเคหมดยัง New setting อ่านี่แค่ emo โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการสรุปอัปเดตสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเลยนะครับนะอ่ะผมสรุปให้อีกที ถ้าเกิดคุณจะไปตีเกาะใหม่นะครับ คุณคุยกับตัวนี้แล้ววาร์ปไปนะนี่เลยกด take me the นี่ castle นะครับ อ่านผิดขออภัย นี่แค่นี้เลยแล้วก็จุดรับ quest จุดรับ quest สำหรับเอาตัวใหม่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ แค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกที เจ้าวิธีทำ quest ตัวใหม่นะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มาสั้นๆ ง่ายๆ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องนักงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้ว ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย